เส้นทางแห่งผลกรรม ตอน คำสาปของคนไม่รู้จักบุญคุณ ในเมืองเล็กๆที่ผู้คนยังคงสัญจรไปมาด้วยรอยยิ้มและไมตรีจิต มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อว่านายชัยและนางพร ทั้งสองใช้ชีวิตแบบคนหาเช้ากินค่ำ แต่ด้วยนิสัยรักสบาย และมองการไกลไม่เป็น ทำให้ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยปัญหาหนี้สินและความขัดสน นายชัยเป็นคนพูดจาโผงผาง ตรงไปตรงมา จนบางครั้ง ก็กลายเป็นคนหยาบคาย นางพรเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง มักเปรียบเทียบชีวิตตนเองกับผู้อื่น และปรารถนาที่จะมีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย โดยไม่สนใจวิธีการที่จะได้มา ชีวิตของทั้งสองดำเนินมาอย่างกระท่อนกระแท่น จนกระทั่งถึงจุดต่ำสุด ธุรกิจเล็กๆที่พวกเขาพยายามจะตั้งขึ้นมา ล้มเหลวไม่เป็นท่า หนี้สินก้อนโตท่วมหัว จนแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอน ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนี้เอง แสงสว่างก็ส่องมาหาพวกเขา แสงสว่างนั้นมาจากเพื่อนบ้านผู้มีน้ำใจคนหนึ่ง ชื่อนายสม นายสมเป็นชายวัยกลางคน ที่มีฐานะปานกลาง มีอาชีพเป็นช่างไม้ฝีมือดี เขาเป็นคนใจดีมีเมตตา และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อได้เห็นชัยกับพรตกอยู่ในสภาพลำบาก เขาไม่รอช้าที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ชัย พร อย่าท้อนะ ฉันจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ นายสมกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจ นายสมให้ทั้งสองยืมเงินก้อนใหญ่ เพื่อใช้หนี้ก้อนเร่งด่วน โดยไม่คิดดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียว และยังช่วยหาช่องทางให้ชัยได้เริ่มทำธุรกิจเล็กๆขึ้นมาใหม่ โดยใช้ความรู้และเครือข่ายของตนเอง ในการแนะนำลูกค้าให้ชัยกับพรรับความช่วยเหลือมาด้วยความยินดี แต่ในใจของพวกเขามิได้สำนึกบุญคุณอย่างแท้จริง หากแต่คิดเพียงว่านี่เป็นโอกาสที่พวกเขาจะต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปี ด้วยความช่วยเหลือและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากนายสม ธุรกิจใหม่ของชัยและพรก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จากร้านค้าเล็กๆ กลายเป็นบริษัทขนาดกลาง ทั้งสองร่ำรวยขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ พวกเขาสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์หรูหรา และใช้ชีวิตตามที่พรเคยใฝ่ฝัน แต่ยิ่งมีมากเท่าไหร่ จิตใจของเขาทั้งสองก็ยิ่งคับแคบลงเท่านั้น ความสำนึกบุญคุณที่ควรมีต่อนายสมกลับเลือนลางหายไปจนหมดสิ้น พวกเขาเริ่มมองว่าความสำเร็จที่ได้มาเป็นเพราะความสามารถของตนเองล้วนๆ ไม่ได้เกี่ยวกับความช่วยเหลือของใครเลย การกระทำของชัยและพรเริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มมองข้ามและตีตัวออกห่างจากนายสม เมื่อนายสมมาเยี่ยมเยียนที่บ้าน ทั้งสองก็แสดงท่าทีอึดอัด ไม่สะดวกใจที่จะต้อนรับ ชัยมักจะพูดจาโอ้อวดเกี่ยวกับความร่ำรวยของตนเองต่อหน้านายสม ราวกับต้องการตอกย้ำความแตกต่างทางฐานะ สมเอ้ย นี่แหละนะ คนเรามันอยู่ที่วาสนาด้วย ธุรกิจฉันไปได้สวย เพราะฉันเก่ง ใครก็ช่วยไม่ได้เท่าตัวเราเองหรอก ชัยพูดด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน พรเองก็ไม่ต่างกัน เธอปฏิเสธคำชวนของภรรยานายสม ที่จะให้ไปทำบุญด้วยกัน โดยอ้างว่าต้องไปออกงานสังคมที่สำคัญกว่า การกระทำเหล่านี้สร้างความเสียใจให้กับนายสมและครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความใจดีของนายสม เขาก็ยังคงพยายามเข้าใจและให้อภัย หลายปีผ่านไป โชคชะตาผกผัน ธุรกิจของนายสมประสบปัญหาอย่างหนัก ถูกคู่แข่งที่ไว้ใจหักหลัง จนทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินไปเกือบทั้งหมด และต้องเผชิญกับหนี้สินก้อนใหญ่ ที่เขาไม่สามารถหามาจ่ายได้ทัน การเงินของครอบครัวของนายสมถึงขั้นวิกฤต นายสมตัดสินใจเดินไปยังบ้านหลังใหญ่ของชัยและพร เพื่อเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาคิดว่าความช่วยเหลือที่เขาเคยหยิบยื่นให้ในอดีต จะทำให้ชัยและพรไม่ลังเลที่จะตอบแทนเขาบ้าง เมื่อนายสมไปถึง ชัยกับพรออกมาต้อนรับด้วยท่าทีที่เย็นชาและวางตัวสูงส่งกว่าเดิม มีธุระอะไรเหรอสม ไม่เห็นมาตั้งนาน พรเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เหินห่าง นายสมเล่าเรื่องราวความเดือดร้อนของตนเองอย่างเปิดอก ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล เขาขอยืมเงินก้อนหนึ่ง เพื่อไปประคับประคองธุรกิจที่กำลังจะล้มละลาย หรืออย่างน้อยก็ช่วยแนะนำช่องทางในการหาเงินทุน ทันทีที่ได้ยินคำขอยืมเงิน ชัยก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นเย็นชาในทันที โธ่สมเอ้ย ธุรกิจมันก็แบบนี้แหละ มีขึ้นมีลง ฉันเองก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว ไม่ว่างมาจัดการเรื่องของใครหรอก ชัยกล่าวอย่างไม่ใยดี ช่วงนี้บริษัทของฉันกำลังขยายตัว ต้องใช้เงินลงทุนเยอะแยะไปหมด ไม่เหลือพอจะช่วยใครได้หรอก พรเสริมขึ้นมาทันที ราวกับกลัวว่าสามีจะใจอ่อน สม เราก็มีภาระของเรานะ เราจะไปหาเงินให้เธอได้ยังไงตั้งเยอะแยะ เงินมันหายากจะตาย เธอกล่าวด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย เธอก็ต้องจัดการปัญหาของเธอเองสิ อย่ามาทำให้เราเดือดร้อน นายสมรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขาไม่เคยคิดว่าความใจดีและความช่วยเหลือที่เขาเคยให้กับคนทั้งสอง จะได้รับการตอบแทนด้วยการปฏิเสธอย่างเลือดเย็นเช่นนี้ เขารู้สึกเหมือนถูกเพื่อนรักแทงข้างหลัง ชัย พร พวกเธอจำไม่ได้เลยเหรอ ว่าฉันเคยช่วยพวกเธอไว้ยังไงบ้าง นายสมถามด้วยความผิดหวัง ชัยทำเป็นหัวเราะเสียงดัง แล้วตบไหล่นายสมเบาๆอย่างไม่จริงใจ โอ้ย เรื่องมานานมาแล้วนะสม ใครๆก็เคยช่วยเหลือกันทั้งนั้นแหละ แต่มันก็จบไปแล้ว ชีวิตใครชีวิตมันนะ ต้องเดินต่อไปแล้วสม นายสมเดินออกจากบ้านหลังนั้นด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขามองย้อนกลับไปที่บ้านหลังใหญ่ ราวกับมองเห็นเงาของกรรมที่กำลังเดินตามมาทวงคืน หลังจากนั้นไม่นาน ภรรยาของสมที่เคยเอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือจากพร ให้ช่วยหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกชาย ก็ได้รับการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง โดยพรให้เหตุผลว่า ฉันยุ่งมาก หรือฉันไม่ว่าง อยู่เสมอ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ชัยและพรยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือย แต่การกระทำที่ไม่รู้จักบุญคุณ และเห็นแก่ตัวของพวกเขา ก็เริ่มส่งผลกระทบอย่างช้าๆ คนรู้จักเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ญาติพี่น้องที่เคยพยายามเข้ามาหาพวกเขา เพราะทนไม่ได้กับนิสัยเอาแต่ได้และไม่จริงใจของทั้งสอง เมื่อถึงคราวที่พวกเขาต้องพึ่งพาใคร พวกเขาก็จะได้รับคำปฏิเสธด้วยเหตุผลเดิมๆที่พวกเขาเคยใช้กับนายสมเสมอ ช่วงนี้ฉันยุ่งมากจริงๆ ขอโทษนะ ไม่ว่างเลย เรื่องนั้นฉันจัดการเองไม่ได้หรอก ชีวิตที่เคยรายล้อมไปด้วยผู้คน ก็เริ่มเงียบเหงาลงเรื่อยๆ พวกเขาจัดงานเลี้ยงใหญ่โต แต่ไม่มีใครเข้าร่วมอย่างจริงใจ มีเพียงคนที่หวังผลประโยชน์เท่านั้นที่แวะเวียนมา แล้ววันหนึ่งมรสุมใหญ่ก็พัดเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ธุรกิจของชัยและพรได้ประสบปัญหาการเงินอย่างรุนแรง สาเหตุมาจากความประมาท ความโลภ และการบริหารจัดการที่ผิดพลาด พวกเขาพยายามแก้ไขสถานการณ์ แต่เหมือนยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ หนี้สินจำนวนมหาศาลกลับมาท่วมหัวอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าครั้งแรกเป็นสิบเท่า บ้านและรถยนต์ถูกยึด ทรัพย์สินที่เคยมีหายไปในพริบตา ทั้งสองกลับไปสู่จุดที่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นเสียอีก ในยามที่สิ้นหวังที่สุด ชัยและพรพยายามติดต่อหาเพื่อนฝูง ญาติมิตร หรือแม้แต่คนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุน แต่ไม่ว่าพวกเขาจะโทรไปหาใคร หรือไปเคาะประตูบ้านใคร พวกเขาก็ได้รับแต่คำปฏิเสธ จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใคร ฉันเองก็ลำบากเหมือนกัน ทำไมคุณไม่ไปขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคยช่วยล่ะ ซึ่งคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ตอกย้ำความผิดของพวกเขาอย่างเจ็บแสบ แม้แต่ลูกๆของพวกเขาก็เลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมเห็นแก่ตัวของพ่อแม่ที่สั่งสมมายาวนาน สุดท้ายชัยและพรต้องกลับมาอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆที่ทรุดโทรม พวกเขามองหน้ากันด้วยความว่างเปล่า ในที่สุดก็ได้เข้าใจถึงความหมายของการไม่มีใคร พวกเขาเริ่มทบทวนถึงอดีต นึกถึงใบหน้าเปื้อนยิ้มของนายสม นึกถึงความช่วยเหลือที่ไม่เคยหวังผลตอบแทน นึกถึงคำปฏิเสธเย็นชาที่พวกเขาเคยใช้ตอกกลับคนที่มาขอความช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจพวกเขาอย่างเจ็บปวด พวกเขาอยากจะไปหานายสมเพื่อกล่าวคำขอโทษจากใจจริง แต่ก็ได้ยินข่าวว่านายสมสามารถกอบกู้ธุรกิจของตนเองขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานและลูกน้องที่เขาเมตตาและเอื้อเฟื้อมาโดยตลอด ตอนนี้สมก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและอบอุ่นกับครอบครัวที่รักเขาอย่างแท้จริง ชัยและพรตระหนักได้ว่า พวกเขาไม่กล้าพอที่จะไปเผชิญหน้ากับความดีงามที่พวกเขาเคยทำลายทิ้ง ชีวิตคู่ของทั้งสองจบลงด้วยความโดดเดี่ยวและเงียบเหงา พวกเขาไม่เหลือใครให้พึ่งพา ไม่เหลือใครให้พูดคุย ไม่มีแม้แต่ใครสักคนที่จะมาแสดงความเห็นใจ ในยามที่พวกเขาล้มป่วย ก็ไม่มีใครมาดูแล ยามที่พวกเขาทุกข์ใจ ก็ไม่มีใครรับฟัง บ่วงกรรมที่พวกเขาผูกไว้ด้วยการปฏิเสธบุญคุณและน้ำใจของผู้อื่น ได้ย้อนกลับมาพันธนาการชีวิตของพวกเขาไว้ด้วย ความโดดเดี่ยวที่โหดร้ายที่สุด ความร่ำรวยจากวัตถุที่พวกเขาเคยมี ก็ไม่สามารถซื้อน้ำใจหรือความจริงใจของใครมาได้เลย ชัยและพรใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความทุกข์ทรมานใจ จากความรู้สึกผิดและความว่างเปล่าที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ จนกระทั่งวันที่พวกเขาต้องจากโลกนี้ไป ก็ไม่มีใครมาเหลียวแล ความช่วยเหลือที่ได้รับโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น มีคุณค่าเหนือกว่าทรัพย์สินใดๆ การสำนึกในบุญคุณ ไม่ใช่แค่การกล่าวคำขอบคุณ แต่คือการตอบแทนเมื่อมีโอกาส หรืออย่างน้อยที่สุดไม่ทำร้ายผู้มีพระคุณ การที่เราปฏิเสธใครด้วยข้ออ้างว่าไม่ว่างหรือยุ่งในยามที่เขาลำบาก วันหนึ่งการกระทำนั้นจะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบเดียวกัน และในยามที่เราต้องการความช่วยเหลืออย่างที่สุด เราจะพบว่าไม่มีใครว่างสำหรับเราเลย กรรมไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะชาติหน้า แต่เกิดในชาตินี้ด้วยเช่นกัน การกระทำใดที่สร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่น ย่อมนำมาซึ่งความโดดเดี่ยวในที่สุด ทรัพย์สินเงินทองซื้อความสุขสบายได้ แต่ไม่สามารถซื้อความจริงใจ มิตรภาพ และความอบอุ่นในใจได้ สิ่งเหล่านี้คือความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และจะอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราไม่เหลืออะไร เรื่องราวของชัยและพรจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า บุญคุณเป็นหนี้ที่ต้องชดใช้ด้วยใจและการตอบแทน ไม่ใช่ด้วยการปฏิเสธ การกระทำใดๆที่เราทำลงไป ย่อมย้อนกลับมาหาเราเสมอ ตามกฏแห่งกรรม ที่เที่ยงตรงและยุติธรรมเสมอ ผู้ให้แล้วลืมได้ แต่ผู้รับไม่ควรลืมเลือน อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวของกรรมที่คุณไม่เคยรู้